เพราะอะไรเจโม่แนะเทรนต์คิดให้ดีก่อนต่อสัญญายาวกับลิเวอร์พูล เดวิด เจมส์อดีตผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลออกโรงเตือนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ว่าควรพิจารณาให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจต่อสัญญาระยะยาวกับสโมสร ผมรักเทรนต์นะ เมื่อคุณมองดูเส้นทางอาชีพของเขา เขามาจากนักเตะโนเนมสู่การได้เล่นในนัดชิงฟุตบอลโลก พร้อมกับยกระดับผลงานของเขา จากนั้นเขาผ่านช่วงเวลาแห่งการถูกสื่อวิพากษ์วิจารณ์ แต่ผ่านมันมาได้และกลับมาทำผลงานได้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ และอาจเป็นชื่อแรกๆที่ควรอยู่ในทีมลิเวอร์พูล ดังนั้นผมคิดว่ามันสำคัญมากที่เขาจะอยู่ต่อ เพราะเขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และหวังว่าเขาจะอยากเป็นส่วนหนึ่งในของช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จอย่างมากให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้ง สำหรับเทรนต์ในตอนนี้ เขายังไม่ควรต่อสัญญาในระยะยาว เพราะเขาไม่รู้ว่าผู้จัดการทีมคนไหนจะมาแอนฟิลด์เพื่อแทนที่เยอร์เกนคล็อปซึ่งลิเวอร์พูลหาตัวแทนของคล็อปได้เร็วเท่าไหร่ ปัญหาสัญญากับเทรนต์และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็จะกระจ่างเร็วยิ่งขึ้น เจโม่ไร่ยาวกับ จี จี เรคคอน เยอร์เกนคล็อปประกาศข่าวช็อกเมื่อเดือนที่แล้ว ว่าเขาจะอำลาแอนฟิลด์และสิ้นสุดฤดูกาลนี้ แม้ว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยืนยันกุนซือคนใหม่ แต่เป็นที่เข้าใจกันว่าชาบีอลอนโซคือเป้าหมายระดับท็อป คล็อปเข้าคุมทีมหงส์แดงในปี สองพันสิบห้า ตั้งแต่นั้นมาก็ดันนักเตะจากอะคาเดมี่หลายคนขึ้นทีมชุดใหญ่ ซึ่งรวมถึงอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ สำหรับอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังไม่ได้เล่นกับผู้จัดการทีมคนอื่นเลยในระดับสโมสร ดังนั้นเจมส์จึงเตือนว่าเขาอาจประสบปัญหาได้เมื่อคล็อปออกไป ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ